รวมพลคนฉลาดผู้ฉลาดฉลาดตอนยอดนักคิดโอลิมปิกคณิตศาสตร์เอาเหรียญทองไปเลย
จริงหรือเปล่าปัญญาที่นายเคยไปแข่งโอลิมปิกคณิตศาสตร์ช่วยดูการบ้านเรียนพิเศษให้หน่อยสิ
การบ้านนักเรียนให้เทียบกับโอลิมปิกก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยแล้วกินเปลือกนั่นแหละไหนล่ะ <laughs> ยากชิบหายเลยตอนโอลิมปิกมันไม่ขนาดนี้นี่หว่าเฮ้ยหมดฤดีที่แอบชอบเดินมาพอดีอีก
เป็นไง
จะเสียฟอร์มไม่ได้ง่ายเกินไปทำโจทย์แบบนี้สติปัญญามีแต่จะถดถอยมีโจทย์อื่นที่ยากกว่านี้ไหมล่ะ
ข้อนี้เราก็ทำไม่ได้
เฮ้ย <laughs> เรียนพิเศษที่นาซาหรือวะเนี่ยภาษาอังกฤษเยอะกว่าตัวเลขอีกไอ้บ้าชักเอ้ยหมดฤดีก็กลับมาอีกรอบแล้ว
ได้ไหม
โคตรง่ายเลยดูถูกกันชัดๆเอาโจทย์อื่นมา
โอ้ยจะโกรธกันสิงั้นข้อนี้เลยยากสุดหินสุด
ฮะ มันยากตรงไหนวะคำตอบคือสีชัดๆหรือว่าไม่ใช่โจทย์เลขแต่เป็นโจทย์ตรรกะฟิสิกส์ควอนตัมเทววิทยาแน่ๆคำตอบคือแมวแมวแน่ๆแมวชัวร์
อ่ะผิดเล่มอันนี้การบ้านน้องชายผมเองครับคำตอบคือ4
สี่หลอกเหรอ
ใช่สิ4
สี
ทำไมอ่ะอุ้ยกากจังเลยอ่ะจังเลยอ่ะจังเลยอ่ะ
ตกลงเราฉลาดจริงๆไหมเนี่ย
ตอนคนร้ายต้องเป็นหมีนุ่มนุ่มนุ่ม
ใครวะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
โอ้กำลังดูคลิปที่เกิดเหตุอยู่ครับพี่สมศักดิ์จะต้องชี้ตัวคนร้ายให้ได้
ดีมากแล้วเจอเบาะแสมั่งยังอ่ะ
รอยเท้าคนร้ายชัดเจนแค่ข้างเดียวน่าจะเจ็บขาหนึ่งข้างและหมีนุ่มก็ยืนแค่ขาข้างเดียวคนร้ายต้องเป็นหมีนุ่มแน่ๆโอ้ย
นี่ รอยเท้าคนร้ายชัดเจนที่ขาซ้ายแต่หมีนุ่มกระโดดด้วยขาขวาคิดหน่อยดิ
ขอโทษครับ ผู้เคราะห์ร้ายเป็นผู้ชายกล้ามโตคนปกติไม่น่าสู้แรงได้ถ้าไม่ใช่คนหุ่นเท่ากันก็ต้องเป็นหมีคนร้ายต้องเป็นหมีนุ่มแน่ๆโอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่เนี่ยอีกสักเปี้ยงผู้เคราะห์ร้ายหมดสติเพราะโดนโปะยาสลบคนร้ายจะเป็นใครก็ได้วิเคราะห์ด้วยดิ
โอ้ ขอโทษครับอ๋อนอกจากเงินแล้วขนมหวานก็โดนด้วยพูดถึงหวานหวานก็คือน้ำผึ้งหมีชอบกินน้ำผึ้งคนร้ายต้องเป็นหมีนุ่มแน่ๆทีนี้อะไรวะเนี่ย
นี่นะ กรมอนามัยเผยคนไทยติดหวาน top three ของอาเซียนเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนก็มีสิทธิ์เป็นคนร้ายแยกแยะหน่อยเด้
ขอโทษครับถ้างั้นคนร้ายก็เป็นคนไทยใช่ไหมครับพี่สมศักดิ์
ใช่
แล้วก็ติดหวาน
ตามนั้น
แล้วก็เจ็บขาขวา
เก่งนี่
ถ้างั้นคนร้ายก็คือ
ไปแล้วกู
ตำรวจตำรวจเอากูนี่เองไอ้สมศักดิ์
อยู่ให้โง่นะ
หยุด
ตอนเหนือฟ้าใต้ล่าลูกพี่ข้าเจ๋งสุดก็เจ๋งเลยพี่
ออสลูกพี่มายืนทำอะไรคนเดียวครับ คนอื่นห่วงลูกพี่ว่าจะไม่สบายแต่ผมรู้นะครับว่าสาเหตุคือไอ้สุรศักดิ์เก็บมาเลยไหมครับพี่ นั่นสินะครับถ้าเราไปตามเกมมันมันจะยิ่งได้ใจจังหวะนี้เราต้องนิ่งรอให้มันหางโผล่ออกมาเองสมก็เป็นลูกพี่จริงๆนะครับเนี่ย ผมขอบังอาจถามลูกพี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้แก๊งเราก็มั่นคงในระดับหนึ่งแล้วน่าจะต้องก้าวสู่ขั้นต่อไปได้แล้วนะครับ ฮะลูกพี่เข้าใจผมแล้วใช่ไหมครับเราต้องยึดของแถวนี้มาเป็นของเราซะ สมก็เป็นลูกพี่จริงๆแถวเนี้ยมันจิ๊บจ้อยเกินไปสินะครับสายตาลูกพี่มองไปจนสุดขอบประเทศไม่สิมองไปทั้งโลกเลยลูกพี่สุดยอดเกินไปแล้วผมขอติดตามลูกพี่ไปตลอดชีวิตเลยครับ ได้เลยครับผมจะรีบไปบอกทุกคนให้รู้ถึงความปรารถนาของลูกพี่พวกเราจะยึดครองโลกครับ
เฮ้ย Untitled Case สัปดาห์นี้ก็สนุกเหมือนเดิม แต่ลองมองหา UFO ไม่เจอเลยแฮะ <laughs>
ฮีโร่ versus วายร้ายตอนประชุมจอมมาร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 
เอาละทุกคนวันนี้เราจะประชุมหัวข้อยึดครองโลก ใครมีหัวข้อมาเสนอบ้าง
ผมคิดว่าเราจะนำพวกกองทหารของเราไปโจมตีพวกมนุษย์และจับเด็กผู้หญิงมาครับ
แต่แค่นั้นจะเอาพวกฮีโร่ไหวเหรอทหารที่มีแต่จำนวนนะผมจะนำปีศาจระดับหัวหน้าไปบุกแล้วก็ขยายร่างเหยียบมันให้แบนไปเลย
ดีไหม
ไปแบบนั้นก็เจอพวกหุ่นยักษ์ของพวกฮีโร่ตบร่วงอยู่ดีนั่นแหละส่งยานบินไปเยอะๆเด้หุ่นเยอะแค่ไหนมันก็สู้เราไม่ไหวหรอก
ท่านราชาเอาของผมดีกว่า
ของผมเจ๋งกว่า
โอ้ยจะเถียงกันทำไม ก็ทำมันทุกวิธีนั่นแหละ เล่นส่งไปตอนละตัวทำทีละอย่าง มันจะไปรอดได้ยังไงวะก็ลุมมันเข้าไปทีเดียวนั่นแหละ เรื่องง่ายๆ ต้องให้สอน
นี่มันทำไมเราคิดไม่ได้วันนี้
โอ้โหไม่บอกก็คิดไม่ได้เนี่ย
ทำไมเราคิดไม่ได้วะเนี่ย
อะไรกันเนี่ยทุกทีมมันมากันแค่ตอนละตัวนี่หว่า
ยานบินเยอะแยะไปหมดเลย
ทำไมตัวกิกกี้มันเยอะจังวะเนี่ย
เฮ้ยมาเยอะขนาดนี้
ไม่ไหวแล้ว You win. ตอนฉันจะเป็นฮีโร่ให้ได้เลย
ว้าวฮีโร่อย่างเจ๋งเท่โคตรผมจะเป็นให้ได้เลย จะเป็นฮีโร่ก็ต้องมีพลังพิเศษซะก่อน ใช่แล้ววิธีนี้แหละ เคยดูในหนังมา ได้ผลแน่นอน
แมงมุมกัดเด็กค่ะแมงมุมกัดเด็ก
มาเร็วมาเร็วสงสัยวิธีนี้ไม่ได้ผล ด้วยพลังแห่งสายฟ้า จงผ่าลงมาชาแซ เฮ้ยโดนโจรจับ เราต้องใส่เกราะป้องกันตัว เกราะจงมา เราสร้างเกราะเองไม่ได้นี่หว่า เรารวยไม่พอ ยากจังไอ้ฮีโร่เนี่ยไม่ปงไม่เป็นมันแล้วไอ้ฮีโร่เนี่ยก็จะเป็นก็เป็นเฮ้ย แบบนี้มันก็สนุกนี่นี่หว่า
ตอนโรงเรียนผลิตกีกี้
เป็นไงยิงให้สวยไปเลยใช่ไหมครับ
มาซบแกดูนี่ ของจริงมันต้องอย่างนี้ ยิงโดนทุกอย่างยกเว้นฮีโร่เข้าใจไหม เอาล่ะ สมมุติว่าพวกฮีโร่กำลังจะแปลงร่าง พวกแกจะทำยังไง
ก็เข้าไปซับมันก่อนเลยสิครับ เปิดก่อนได้เปรียบ
ไอ้โง่ไอ้ฮีโร่มันจะแปลงร่างหรือจะประกาศพลังมิตรภาพอะไรก็เหอะ หน้าที่ของพวกแกคือรอ รอ แล้วก็รอ
แต่ว่าจะรอให้มันเสร็จทำไมล่ะครับ
การเข้าไปก่อนน่ะมันไม่มีจรรยาบรรณรู้ไหม
ขอโทษครับขอโทษครับ รอก็รอวะ
1 hour later.
โอเค มาต่อ ถ้าพวกแกต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ฝ่ายเราเยอะกว่า พวกแกจะทำยังไง
ก็รุมกินโต๊ะมันไปเลยสิครับ
ไอ้พวกไม่มีน้ำใจ พวกแกน่ะควรเข้าไปทีละตัว ห้ามเข้าไปรุมเขาเด็ดขาด เข้าใจไหม
แต่ถ้าฝั่งฮีโร่มารุมพวกเราล่ะครับ
ช่างมัน นั่นมันไม่ใช่เรื่องพวกเรา เพราะที่นี่เราฝึกหลักสูตรผลิตกีกี้ที่มีคุณภาพเพื่อความชั่วร้ายบนโลกใบนี้
กีกี้ดีมีคุณภาพกีกี้ดีมีคุณภาพกีกี้ดีมีคุณภา
โหลเองเหรอผมต้องเรียนชุดใหม่มาเลย
ไฟแค้นต้องชำระ ตอนเมนูที่แกทำฉันจำได้ไม่ลืม
ช่วยด้วยช่วยด้วย ผัดไทยสารพัดผักแกงเขียวหวานหน้าตาประหลาดผัดกะเพราใส่ใบกุยช่ายพวกแกย่ำยีอาหารเรา เราจะมาเอาคืนพวกแกเริ่มที่แกก่อนดูนี่
มาม่าเมีย no อย่าให้เส้นสปาเกตตี้ผม
และต่อไปก็แกดูนี่
อย่าเอาโชยุไปไวกับวาซาบิแบบนั้นนะ
จะเอาซูชิด้านข้าวจิ้มให้แกดูนี่แน่ข้าวเละเลย
อะไร นานี้
และแกมือขวามีไว้ประคองกินด้วยมือซ้ายนี่มันช่างอร่อยจริง
โอ้ยนี่อย่าใช้มือซ้ายหยิบข้าวแบบนั้นมันเอาไว้ใช้กับ
แล้วก็แกไอ้ตีฉันจะกินขนมให้แกดูขนมจีน
ขนมจีนมันไม่ใช่ขนมและมันก็ไม่ได้มาจากประเทศจีนด้วย
หยุดเจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้วมอบตัวเถอะ
ไม่ฉันไม่ยอมถูกจับหรอก
ผู้กองครับคนร้ายจะหนีความผิดด้วยการกินกะเพราสารพัดผักครับ
ใจเย็นๆอย่าคิดสั้นทุกปัญหามีทางออก ไม่นะมา
การแก้แค้นของฉันได้เสร็จสิ้นแล้ว
ตอนชาตินี้ทีข้าชาติหน้าก็ทีข้าเหมือนกัน
น่ารักจังมีแฟนหรือยังวะเนี่ย
สบายจังเลย
เพราะแกทำให้ฉันไม่ทันระวังรถรับการแก้แค้นของฉันได้เลยนี่ไงเต็มไม้เต็มมือละสิ
สุขภาพดีจังเลยลูกเดี๋ยวแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะ
จะมาจับนะล้างมือหรือยังเนี่ย คราวนี้ร้องเสียงดังให้มันหนวกหูเล่นๆมันจะรับมือยังไง
ลูกจ๋าทำไมร้องขนาดนี้ล่ะ
รำคาญสิท่า
สงสัยหิวแล้วสิมาหม่ำนมนะ
ทำอะไรนะไม่ได้หรอกอย่าเปิด
เอ๋
อร่อยจังง่วงแล้ว
หลับแล้วน่ารัก
เฮ้ยคืนนี้ไม่ให้นอนง่ายๆหรอก
ตายลูกหล่นแม่ขอโทษนะเพราะแม่ไม่ดีเองไม่ดูแลลูกให้ดีทำให้หนูต้องเจ็บ
โทษทำไมฉันพลาดเองเฟ้ยเขาหน้าแก
ต่อไปนี้แม่จะดูแลและอยู่ข้างหนูตลอดไปไม่ทำให้หนูเจ็บอีกแล้ว
ไว้แก้แค้นวันหลังก็ได้
โอ้ยลูกแม่น่ารักจังเลยน่ารัก
ช่างหัวเรื่องแก้แค้นมันไปแล้วกัน
ตอนแค้นนี้ที่รอคิว คิวยาวจัง
เจ้าข้าพ่อข้ายา เจ้าข้าพี่ชายข้า
แกฆ่าพี่ชายอาฉัน
โอ้มึงไงเอื้อ
ในที่สุดฉันก็ล้างแค้นได้ฮะ
แกฆ่าพ่อ เฮือกูยังพูดไม่จบเลย
<laughs> ในที่สุดข้าก็ได้ล้างแค้นให้ท่านแม่ของพ่อของอาของหลานญาติปู่เลนตาลูกเผา
<laughs> ศัตรูข้าก็ตายแล้ว ไม่มีใครล้างแค้นข้าแล้ว เกตำรายปากกาเกต้องตายแล้วมันจะจบตรงไหนวะเนี่ยจบเถอะ
เกมป่วนกวนสุดเทพตอนศึกราชันหมากฮอส
ศึกราชันหมากฮอสเริ่มได้
เบามากใจสู้ของแกมีแค่นี้เองเหรอ
แผ่นดินไหวเพราะการเดินหมากทหาร
รุนแรงอะไรขนาดนี้
ถ้าไม่อยากให้แมวของแกเป็นอะไรไปจงใช้มือซ้ายสู้ในศึกวันนี้ซะ
เกิดอะไรขึ้นกับเสมาผมเพิ่งสังเกตว่าเขาเล่นด้วยมือซ้ายทั้งที่ถนัดมือขวา
กายสะท้อนจิตใจสะเทือนกัน
ผู้เฒ่าหมากฮอส
ฝืนใช้ความไม่ถนัดทางกายย่อมส่งผลเสียถึงจิตใจด้วยเจ้าหนุ่มนั่นคงใช้ความสามารถได้ไม่ถึงครึ่ง
พี่คะ
ในที่สุดก็เข้าฮอต
ถึงจะเข้าฮอตแต่ก็ยังเป็น2-8แกจะทำอะไรได้
จังหวะนี้แหละไม่ตาย
นี่แก
ตูดดาราแปะแช
ในศึกกระบวนหมากฮอตมายาไม่น่าเชื่อเจ้าหนุ่มคนนี้จะใช้ได้
ผู้ชนะคือเสมา
แค่ชนะจตุรเทพที่อ่อนที่สุดได้ดีใจขนาดนั้นเตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ
แน่จริงก็ขึ้นมาให้ถึงเบื้องบนสิเสมาลูกพ่อ
ตอนจับให้ได้ทนายแน่จริง
เล่นซ่อนแอบ100 คนจับให้ได้ทนายแน่จริง หาเลยป้องเรียบร้อยเสียใจด้วยนะที่ฉันเล่นซ่อนแอบเก่งไปหน่อยไม่ใช่ความผิดของนายหรอก แน่ป้องไม่ว่าจะหลบที่ไหนฉันจะหานายให้เจออาชูป้องไปฝึกเล่นซ่อนแอบมาใหม่ไปป้องเจอแล้วป้องหาจนได้ปู้ป้อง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 จะเอ๋ฮ่าฮ่าฮ่าซ่อนได้ดีนี่แต่ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ หลุดอีกแล้วก็ว่าประกอบดีแล้วนะเนี่ย เสียดายจังจะครบ100อยู่แล้วเชียว ว่าแต่พรุ่งนี้จะเล่นอะไรดีนะ
เขาว่ากันว่า ตอนปากกาแดงต้องคำสาป
เฮ้ยทีกูเจอปากกาแดงหล่นอยู่ว่ะ
แล้วไงวะชาติไม่เจอเก้าอี้นายกหล่นอ่ะมึงค่อยบอกกู
แต่นี่มันปากกาแดงพิฆาตนะโว้ยเขียนถึงใครตุยยุกรายมีกระดาษเขียนบอก
เอามาเน่งั้นกูจะเขียน
เขียนใครวะ
นาฬิกาหน้าร้านชำเฮียกุย
ถุยวัดนี่หว่า
แหม อยู่ๆเขียนชื่อคนมันน่ากลัวนะสุชาติไอ้ยานาฬิกาสีเดียวอ่ะ
เฮ้ยตุยจริงบังเอิญมั้ง
ถ้าบังเอิญงั้นกูจะเขียนชื่อไอ้บีมละกัน
ไปของจริงทำไงวะไอ้บีมันติดตังกูอยู่20แน่
สงสัยไม่จริงว่ะไอ้บีมันเดินไปโน่นละ
ใครยังชั่ว
เมื่อไหร่น้องน้ำแข็งจะเป็นแฟนพี่อ่ะ
เมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่แบบพี่บีมไปกันเถอะอยากเล่นดิ
ลงมันเป็นของตาย
สรุปปากกานี่มันของเพอร์เจอร์นี่หว่า
ไม่สนุกเลยว่ะที
โอ้ยงั้นกูเขียนชื่อมึงนะไอ้สุชา
เฮ้ยบ้า ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่หว่าไอ้ปากกาเก๊
เสียวเลยดิ
คุยเลยกันนะอย่าลืมส่งรายงานด้วยล่ะนายธีรพัฒน์นายสุรชิต
ครับ
เฮ้ยสุชาติชื่อพ่อกูนี่หว่า
ลืมไปเลยว่ามึงชื่อสุรชิต
ตอนตำนานครูเพ็ญศรี
ได้ยินเรื่องครูเพ็ญศรีป่ะ
ว่าไงวะ
คุยกันในห้องเรียนแบบนี้เดี๋ยวสติปัญญาก็ฟอหมดหรอก
มีข่าวลือว่าจริงๆครูเขาต้องสอนวิชาเลข
แล้วทำไมมาสอนภาษาอังกฤษอ่ะ
ครูเพ็ญศรีประลองชนะครูพิชิตชิงภาษาอังกฤษมาได้นะสิ
ฮะระบบจัดสรรวิชาเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
ชิงวิชามาจากราชันแห่งวิชาเรียนคนนั้นน่ะนะ
ครูพิชิตแขนหักทั้งสองข้างเลย
ประลองกันยังไงวะเนี่ย
วันก่อนมีเด็กช่างมาหาเรื่องเด็กโรงเรียนเรา
ใช่ช่างกลมหาสนุกหรือเปล่าอ่ะพวกนั้นก็น่ากลัวเลย
ใช่ใช่ล้อมหน้าประตูโรงเรียนเราประมาณ1,000 คน
มาเยอะจัง
ครูเพ็ญศรีเดินเข้ากลางกลุ่มไปถึงหัวโจกแล้วพูดแค่คำเดียว
แล้วไง
เด็กช่าง1,000 คนสลบน้ำลายฟูมปากทันที
น่ากลัวกว่าเดิมอีก
แต่อย่าพูดไปล่ะคนที่รู้เห็นเหตุการณ์วันนั้นหายสาบสูญหมดเลย
ครูเพ็ญศรีเป็นใครกันแน่วันนี้
เดี๋ยวเถอะมโนข่าวลือมั่วซั่วกันอีกแล้วตั้งใจเรียนหน่อยสิ
โอเค
หัวหน้าห้องนี้น่าเบื่อจัง
เอ้าหลงฟังอยู่ตั้งนานที่แท้ก็ข่าวลือไร้สาระ
ข่าวลืออะไรจ๊ะเด็กชายปรัชญา
เรื่องครูเพ็ญศรีนะสิทั้งเรื่องประลองกับครูพิชิตทั้งเรื่องจัดการเด็กช่าง
รู้หมดแล้วสินะ
ครูเพ็ญศรี
คำต้องคล้องตอนถ้าไม่คล้องต้องโดน
นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
ว้ายนั่นน่ะสิ
ที่นี่คือคล้องจอง Survival ไงล่ะแต่พูดคำที่คล้องจองกับคำล่าสุดไม่ได้ต้องรับบทลงโทษสุดโหด
อะไรทำไมเนี่ย
คำคล้องจองที่หมายถึงไปคล้องพี่จองกับพี่คันเล่นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไฟคำคล้องจองคือคำที่มีสระเสียงเดียวกันมีตัวสะกดอยู่มาตราเดียวกันช่วยในการเขียนข้อความให้เกิดความไพเราะและจดจำง่ายขึ้นเช่นนักเรียนเขียนอ่าน
น้องคนนี้มันกวนโอยเฉยๆค่ะ
โอนฉันเหรองั้นเริ่มที่แกก่อนเลยนั่งผมบ๊อบ
โอเคค่ะลงเรือน้อยลอยวน
พอถึงกรุงธนก็ขายหอย
มีทั้งหอยเล็กแล้วก็หอยน้อยมีทั้ง
แต่งตัวมาเต็มยศเลยเหรอ
เฮ้ยที่เป็นแบบนี้ก็เพราะแกขึ้นต้นแบบนี้เองนี่หว่างั้นก็ขอเริ่มคุณก่อนเลยครับคุณคนสวย
นี่มันสองมาตรฐานชัด
ๆสุดสบายดีใจหัวหายปวดคุณฮีโร่พุ่งพรวดมาช่วยหนู
ร้องตะโกนสุดปอดรอดแล้วกรู
อย่าคิดสู้นี่ซูเปอร์
เฮ้ยแกเป็นใครอะ
ฮีโร่เอง
มาได้ไงเนี่ย
เย้ฮีโร่มาช่วยแล้ว
ไรนักหนาเรื่องบ้าๆน่าเบื่อหน่าย
พอเหอะคุณมิวไม่ต้องคล้องจองแล้วค่ะ
ตอนเด็กคล้องจองในตำนาน
คลอดแล้วผู้ชาย
โอ้ร้องคล้องจองเป็นกรแบบนี้หรือว่า
เด็กคนนี้จะเป็น
กวีกับชาติมาเกิด
อ้อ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 แอ
แม่ลูกพูดแล้ว
ดีใจจังเลยค่ะคุณ
กระเพราหมูข้าวร้อนลิ้นกลิ่นหอมกุ่นสั่งไม่ลุ้นไข่ดาวสองฟองสวยๆ
โอ้อะไรวะเนี่ยหยุดนี่คือการปล้นเท่าไหร่ส่งให้หมด
โจรมุมตึกอันดังโด่งโกงชี้มีดเราหน้าซีดตัวสั่นพลันจะมวยต้องตะโกนช่วยด้วย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าเอาเลยเลยไปแม่เอาแล้ว
ลำบากยากเข็นเป็นแบบนี้จะพูดทีมีแต่กรอนอาวรณ์หนา
เรามาอย่างไม่เป็นมิตรรู้ได้พูดไปหมดกล้าจะบุกโลก
รู้ใดไม่รู้สู้รู้ลึกสุดจะนึกเกินอย่างพลังถึงรู้น้อยๆ
โอ้ยมันพูดอะไรของมันวะเนี่ยถ้ามนุษย์พูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ยึดครองมาแล้วโลกเนี่ยลงไปไหม
โอ้ยเอเลี่ยนยังไม่แหลอนาถแท้แหมตัวกู
แล้วมาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน